ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยการตัดสินใจและการกระทำบางอย่าง ที่บางครั้งเราอาจไม่เข้าใจผลลัพธ์ในทันที ความคิดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆของมนุษย์ คือเรื่องของการทำแท้ง หลายคนมองว่าเป็นเพียงการยุติชีวิตในครรภ์แต่ในมุมมองของพุทธศาสนา ทุกชีวิตที่เกิดมามีจิตวิญญาณที่เป็นของมันเอง การกระทำแม้เล็กน้อย ก็สามารถทิ้งร่องรอยของเวรกรรมไว้ได้ แม้จะเป็นสิ่งที่เกิดในครรภ์ก็ตาม ความจริงนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า ถ้าเราทำแท้งแล้ว วิญญาณของทารกไปไหน และเราจะต้องรับกรรมจากการกระทำนั้นอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง กรรมไม่เคยโกหก สถานที่แห่งความจริงของชีวิตและผลของกรรมค่ะ ตามหลักพุทธศาสนา เมื่อชีวิตใหม่เริ่มเกิดขึ้นในครรภ์ของมารดา มีวิญญาณหนึ่งเข้ามาเพื่อเกิด การมีชีวิตอยู่ในร่างกายใหม่นี้ ถือเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับวิญญาณนั้น ในขณะเดียวกัน พ่อแม่หรือผู้ปกครองก็มีหน้าที่สำคัญในการดูแลชีวิตใหม่ให้เจริญเติบโต การยุติชีวิตนี้ตั้งแต่ยังไม่เกิด ส่งผลให้วิญญาณนั้นไม่สามารถดำเนินชีวิตตามวัฏจักรของมันได้อย่างปกติ วิญญาณของทารกที่ถูกทำแท้งนั้นไม่ได้หายไปทันที หรือสลายตัวไปตามอากาศ มันยังคงอยู่ แต่จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ วิญญาณนั้นจะรู้สึกถึงความเศร้าโศก ความสูญเสีย และบางครั้งอาจวนเวียนอยู่ใกล้กับผู้ที่เป็นเหตุให้เกิดความตาย เพราะวิญญาณยังมีแรงผูกพันกับสิ่งที่เรียกว่า สาเหตุของการตาย การทำแท้งจึงเป็นเหตุให้เกิดเวรกรรม ทั้งกับผู้ที่ทำแท้ง และกับผู้ที่เกี่ยวข้อง หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าเป็นเหตุจำเป็น เช่น ทารกมีความผิดปกติ หรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมไม่เอื้ออำนวย การทำแท้งจะยังคงสร้างเวรกรรมหรือไม่ คำตอบตามหลักพุทธศาสนานั้น การเจตนาเป็นสิ่งสำคัญ หากการกระทำเกิดจากเจตนาที่ทำร้ายชีวิตโดยตรง เช่น ทำแท้งเพราะไม่ต้องการรับผิดชอบหรือเพื่อตัวเอง การกระทำนี้ถือว่าเป็นบาป และวิญญาณที่ถูกยุติจะได้รับผลกรรมจากเหตุการณ์นั้น ในทางกลับกัน หากการทำแท้งเกิดจากความจำเป็นอย่างแท้จริง เช่น เพื่อรักษาชีวิตของมารดา หรือเกิดจากความจำเป็นทางการแพทย์ การทำแท้งยังคงมีผลต่อเวรกรรม แต่จะเป็นเวรกรรมที่เบากว่าการเจตนาทำร้ายเต็มที่ ความแตกต่างนี้เรียกว่า เจตนากับเหตุผล ซึ่งในพุทธศาสนา เวรกรรมเกิดจากเจตนามากกว่าการกระทำเพียงอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ทำแท้งแล้วรู้สึกเสียใจ และต้องการชดใช้ การทำบุญ การสวดมนต์ให้กับวิญญาณทารก และการเจริญสมาธิภาวนา สามารถช่วยบรรเทาผลกรรมได้ การเจริญเมตตาและกรุณาต่อชีวิตอื่น ๆ รวมถึงการตั้งใจทำความดีเพื่อชดใช้ ก็เป็นหนทางหนึ่งที่วิญญาณจะสงบและไปเกิดในภพใหม่ได้ วิญญาณที่ถูกทำแท้งมักจะอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและสับสน พวกเขาอาจวนเวียนอยู่ใกล้กับครอบครัว หรือแม้กระทั่งใกล้สถานที่เกิดเหตุการณ์นั้น โดยไม่ได้หมายถึงพวกเขามีเจตนาร้ายต่อผู้ปกครอง แต่เป็นธรรมชาติของวิญญาณที่ยังไม่สามารถเดินทางต่อไปในวัฏจักรชีวิตใหม่ได้ การทำบุญให้กับพวกเขาไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบประโลมวิญญาณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำได้เรียนรู้และรับผิดชอบต่อการกระทำของตน บางครั้งเราอาจสังเกตอาการผิดปกติทางจิตใจของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง เช่น ความเศร้าโศก ความรู้สึกผิด หรือความวิตกกังวลเรื้อรัง สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นในจิตของผู้กระทำ การยอมรับและสำนึกผิด พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม จะช่วยลดความทุกข์ และสร้างโอกาสในการชดใช้กรรม ความเข้าใจในเรื่องนี้ยังช่วยให้สังคมมองการทำแท้ง ไม่ใช่เพียงเป็นเรื่องทางกฎหมายหรือสังคมเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณและผลของกรรม การให้ความรู้และการสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต และผลของการกระทำที่เกิดขึ้น อีกสิ่งที่สำคัญ คือการปลูกฝังเมตตาต่อทุกชีวิตแม้จะยังไม่เกิด การเคารพชีวิตตั้งแต่เริ่มต้น เป็นการสร้างสังคมที่มีจิตสำนึกทางธรรม การให้คำปรึกษา การสนับสนุนทางจิตใจ และการดูแลผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อย่างเหมาะสม จะช่วยลดเหตุการณ์ที่เกิดเวรกรรมจากการทำแท้งได้ เราต้องเข้าใจว่าวิญญาณของทารกที่ถูกยุติชีวิตไม่ได้สูญหายไป พวกเขายังคงอยู่ในสภาพที่ต้องการความสงบและการชดใช้ การทำบุญและเจริญเมตตาเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ และสร้างโอกาสใหม่ในภพหน้า การทำความดีเพื่อชดใช้ไม่ได้เพียงเป็นการปลอบใจวิญญาณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำมีโอกาสเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง บางคนอาจถามว่าทำไมวิญญาณไม่ไปเกิดใหม่ทันที นี่คือธรรมชาติของวิญญาณ วิญญาณต้องเผชิญกับแรงผูกพันของเหตุการณ์เดิม และต้องใช้เวลาในการปล่อยวาง การทำบุญและตั้งใจสวดมนต์เป็นวิธีช่วยให้วิญญาณมีทางออก การช่วยเหลือและเมตตาต่อวิญญาณเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ
การที่วิญญาณไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ทันที ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานตลอดเวลา แต่เป็นขั้นตอนธรรมชาติของวิญญาณในการเรียนรู้และปล่อยวาง พวกเขาอาจต้องอยู่ในสภาพที่สับสน หรือบางครั้งวนเวียนอยู่ใกล้สถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์นั้น เพื่อรอการชดใช้หรือการปล่อยวางจากเจตนาที่เกิดขึ้น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ไม่ว่าจะเป็นมารดา บิดา หรือผู้สนับสนุนเหตุการณ์ ควรตระหนักถึงความสำคัญของการทำความดีและการชดใช้ การสวดมนต์ให้กับวิญญาณทารก การทำบุญให้ทาน การปล่อยนกปล่อยปลา หรือกิจกรรมที่มีเจตนาดี ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้วิญญาณสงบ และสามารถไปเกิดใหม่ได้เร็วขึ้น การทำความดีเหล่านี้ไม่เพียงช่วยวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นการลดบาปและทุกข์ของผู้กระทำ ในหลายวัฒนธรรมและความเชื่อ การทำแท้งมักถูกมองเป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตแม้เพิ่งเกิดขึ้นในครรภ์ก็ถือว่ามีจิตวิญญาณและสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ การไม่เคารพชีวิตนี้ ถือว่าเป็นการละเมิดกฎธรรมชาติ ซึ่งส่งผลให้เกิดเวรกรรมตามมา เวรกรรมนี้อาจส่งผลทางกาย ทางจิต หรือทางสังคม เช่น ความเศร้าโศกเรื้อรัง ความรู้สึกผิด ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด หรืออุปสรรคในการดำเนินชีวิต แต่ในทางพุทธศาสนา เราไม่ควรมองเวรกรรมเป็นเพียงโทษหรือการลงโทษ วิญญาณและผู้กระทำมีโอกาสเรียนรู้และเติบโต การสำนึกผิดและตั้งใจปฏิบัติธรรม คือหนทางที่ช่วยให้วิญญาณและผู้กระทำสามารถปล่อยวางความทุกข์ และสร้างกรรมดีเพื่อชดเชยผลของการกระทำ หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าวิญญาณทารกไม่ไปเกิดใหม่ทันที พวกเขาจะอยู่ที่ไหน คำตอบคือ พวกเขาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าวิญญาณกลางทาง หรืออยู่ระหว่างภพ เป็นสภาพที่วิญญาณยังคงต้องเรียนรู้และรอการชดใช้ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ จะช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ได้เร็วขึ้น และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ วิธีช่วยวิญญาณเหล่านี้ไม่ซับซ้อน แต่ต้องทำด้วยเจตนาดีและความบริสุทธิ์ เช่น การสวดมนต์เพื่ออุทิศผลบุญ การให้ทานต่อผู้ยากไร้ การเจริญสมาธิภาวนา และการพิจารณากรรมของตนเอง การกระทำเหล่านี้ช่วยให้วิญญาณสงบ และยังเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับผู้กระทำด้วย ในขณะที่วิญญาณอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ อาจมีความรู้สึกเศร้าโศกหรือสับสน พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้นผู้กระทำ แต่เป็นธรรมชาติของวิญญาณที่ต้องการการปล่อยวาง การสวดมนต์และการทำบุญอุทิศผลบุญ เป็นการช่วยวิญญาณให้สามารถปล่อยวาง และเตรียมพร้อมสำหรับภพใหม่ ผู้ที่ทำแท้งและต้องการบรรเทาผลกรรม ควรทำความเข้าใจว่าการชดใช้กรรมไม่ได้หมายความว่าต้องทุกข์ทรมาน แต่หมายถึงการทำความดีเพื่อชดเชยสิ่งที่เกิดขึ้น การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี จะช่วยลดบาปและสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ คือการให้รักและความเมตตาต่อชีวิตที่กำลังเกิด การส่งเสริมความเข้าใจและความรู้เกี่ยวกับชีวิตในครรภ์จะช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต และการตัดสินใจที่จะยุติชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย การให้การสนับสนุนทางจิตใจและทางสังคมต่อผู้ตั้งครรภ์จะช่วยลดเหตุการณ์ที่เกิดเวรกรรม ในกรณีที่ผู้หญิงทำแท้งโดยไม่เต็มใจ หรือเกิดจากแรงกดดันภายนอก ความเศร้าและความรู้สึกผิดอาจรุนแรง การสวดมนต์และการทำบุญอุทิศผลบุญให้กับวิญญาณทารก ช่วยให้ทางผู้หญิงและวิญญาณทารก สามารถปล่อยวาง และสร้างโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งอาจมีความอ่อนแอ แต่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว พวกเขาต้องการความเมตตาและการช่วยเหลือ การให้ความรักและการทำบุญเพื่ออุทิศผลบุญ จะช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำสามารถเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตและเวรกรรม การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ไม่ควรทำอย่างเร่งรีบหรือไม่รับผิดชอบ การพิจารณาและให้ความสำคัญกับผลกระทบต่อวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรมและสร้างโอกาสใหม่ การสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา การให้ทาน และการทำความดี เป็นหนทางที่ช่วยให้วิญญาณทารกสงบ และสามารถไปเกิดใหม่ได้ การให้ความรักและเมตตาต่อชีวิตทุกชีวิต เป็นสิ่งที่ช่วยลดเวรกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ เวรกรรมจากการทำแท้งไม่ใช่เรื่องที่สามารถมองข้ามไม่ได้ การสำนึกผิดและตั้งใจชดใช้ เป็นสิ่งสำคัญ การช่วยวิญญาณทารกด้วยการทำบุญและเจริญเมตตา เป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตที่สมบูรณ์ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง ความเข้าใจเรื่องวิญญาณและเวรกรรม ช่วยให้เราตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เกิดแล้วหรือยังไม่เกิด การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์จึงควรทำด้วยความเข้าใจและความรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ เป็นวิธีที่ช่วยให้ทั้งวิญญาณและผู้กระทำสามารถปล่อยวางและเติบโต
เมื่อเราทำความเข้าใจเรื่องวิญญาณและเวรกรรม สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งไม่ได้มีเจตนาร้าย พวกเขาเพียงแค่ต้องเผชิญกับสภาพที่ไม่สมบูรณ์ และรอการปล่อยวาง การตั้งใจทำความดี สวดมนต์ และเจริญสมาธิภาวนา เป็นหนทางที่ช่วยให้พวกเขามีโอกาสไปเกิดใหม่ และมีชีวิตที่สมบูรณ์ ผู้ที่ทำแท้งอาจรู้สึกเสียใจ หรือมีความรู้สึกผิด การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดีเพื่อชดใช้ผลกรรม เป็นสิ่งสำคัญ การอุทิศบุญให้กับวิญญาณทารก ไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบใจพวกเขา แต่ยังเป็นการเยียวยาจิตใจของผู้กระทำด้วย การทำบุญและการเจริญเมตตาช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และเติบโตในทางธรรม ในทางพุทธศาสนา การทำแท้งถือว่าเป็นการละเมิดชีวิต ซึ่งมีจิตวิญญาณ การกระทำนี้ส่งผลต่อเวรกรรมอย่างแน่นอน แม้เจตนาจะไม่รุนแรงหรือเกิดจากความจำเป็น เวรกรรมเกิดจากการกระทำและเจตนาร่วมกัน การยอมรับและตั้งใจชดใช้ คือวิธีหนึ่งในการลดผลกรรม วิญญาณทารกที่ถูกยุติชีวิตอาจวนเวียนอยู่ใกล้ผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งในสถานที่เกิดเหตุการณ์ พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น แต่พวกเขายังอยู่ในสภาพที่ต้องการความสงบและการปล่อยวาง การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญ ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และเริ่มชีวิตใหม่ได้ หลายคนสงสัยว่า หากการทำแท้งเกิดจากเหตุผลทางการแพทย์ หรือความจำเป็น จะยังสร้างเวรกรรมหรือไม่ คำตอบคือ ยังคงมีผลอยู่ แต่จะเป็นเวรกรรมที่เบากว่าการเจตนาทำร้ายเต็มที่ การเจตนาเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดผลกรรม การทำแท้งโดยมีเจตนารักษาชีวิตของมารดา หรือเพื่อป้องกันความทุกข์ทรมาน อาจทำให้เวรกรรมเบาลง แต่ก็ไม่สามารถละเลยได้ ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถช่วยวิญญาณทารกด้วยความเมตตา และการทำความดี การสวดมนต์อุทิศบุญ การเจริญสมาธิภาวนา การให้ทาน และการทำความดีต่อชีวิตอื่น ๆ ล้วนช่วยให้วิญญาณสงบ และมีโอกาสไปเกิดใหม่ การตั้งใจทำความดีเป็นการชดเชยผลกรรม และเป็นหนทางให้ผู้กระทำเติบโต ความเศร้าและความรู้สึกผิดของผู้ที่ทำแท้งไม่ใช่เรื่องผิด ธรรมชาติของจิตคือการสะท้อนผลกรรม การยอมรับและสำนึกผิด พร้อมกับตั้งใจทำความดี เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดทุกข์และบรรเทาผลกรรม การอุทิศบุญให้กับวิญญาณทารกยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้ความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของชีวิต ในหลายวัฒนธรรม การทำแท้งถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตแม้เพิ่งเกิดในครรภ์ก็ถือว่ามีจิตวิญญาณ และสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ การละเมิดชีวิตนี้ถือเป็นการกระทำที่ส่งผลต่อเวรกรรม การเข้าใจและตระหนักถึงเรื่องนี้ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต และการกระทำของตน ในทางพุทธศาสนา การทำแท้งโดยไม่เต็มใจ หรือเกิดจากแรงกดดันจากสังคม ความเสียใจและความรู้สึกผิดอาจรุนแรง การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญให้กับวิญญาณทารก ช่วยให้ทั้งผู้หญิงและวิญญาณสามารถปล่อยวาง และสร้างโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งต้องการความเมตตาและการช่วยเหลือ พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น การทำบุญและเจริญเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง การตระหนักถึงเวรกรรมจากการทำแท้ง ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ควรทำด้วยความเข้าใจและความรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง เวรกรรมจากการทำแท้งไม่ได้หายไปเพียงเพราะเวลา การสำนึกผิดและตั้งใจชดใช้ คือหนทางสำคัญในการบรรเทาผลกรรม การช่วยวิญญาณทารกด้วยการทำบุญและเจริญเมตตา ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง คือส่วนหนึ่งของลดผลกรรม ทุกชีวิตมีค่า แม้จะยังไม่เกิด การเคารพชีวิตและเข้าใจเวรกรรม ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิต การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญ การสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา การให้ทาน และการทำความดี เป็นหนทางที่ช่วยให้วิญญาณทารกสงบ และสามารถไปเกิดใหม่ การให้ความรักและเมตตาต่อชีวิตทุกชีวิต เป็นสิ่งที่ช่วยลดเวรกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การเรียนรู้จากการกระทำและตั้งใจชดใช้ เป็นหนทางสำคัญในการเติบโตทางธรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งควรสำนึกผิด และตั้งใจทำความดี การช่วยวิญญาณทารกด้วยการสวดมนต์และทำบุญ เป็นการสร้างโอกาสให้วิญญาณไปเกิดใหม่ และช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และเติบโต การตระหนักถึงผลของการกระทำคือการสร้างความเข้าใจและความรับผิดชอบ
การตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตในครรภ์เป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้คนเข้าใจว่าการกระทำทุกอย่างมีผลต่อวิญญาณและเวรกรรม แม้ชีวิตนั้นจะยังไม่เกิดเต็มที่ แต่ก็มีจิตวิญญาณที่ต้องเรียนรู้และเติบโต การตัดสินใจที่จะยุติชีวิตต้องทำด้วยความเข้าใจและความรับผิดชอบ การปล่อยวางและการชดใช้กรรม เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดผลของการกระทำ วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งอาจมีความสับสนและเศร้าโศก พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น แต่เป็นธรรมชาติของวิญญาณที่ต้องการความสงบและการปล่อยวาง การสวดมนต์ การทำบุญอุทิศผลบุญ และการเจริญเมตตา เป็นวิธีช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่และเริ่มชีวิตใหม่ได้ ผู้ที่ทำแท้งและต้องการชดใช้ ควรตั้งใจทำความดี การอุทิศบุญให้กับวิญญาณทารกไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบใจพวกเขา แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้ความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของชีวิต การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดบาปและทุกข์ของผู้กระทำ ในหลายวัฒนธรรม การทำแท้งถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตแม้เพิ่งเกิดในครรภ์ก็ถือว่ามีจิตวิญญาณ การละเมิดชีวิตนี้ส่งผลต่อเวรกรรม การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตและการกระทำของตน
ผู้ที่ทำแท้งโดยไม่เต็มใจ หรือเกิดจากแรงกดดันทางสังคม ความเศร้าและความรู้สึกผิดอาจรุนแรง การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญให้กับวิญญาณทารก ช่วยให้ทั้งผู้หญิงและวิญญาณสามารถปล่อยวาง และสร้างโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งต้องการความเมตตาและการช่วยเหลือ พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น การทำบุญและเจริญเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ในหลายวัฒนธรรม การทำแท้งถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตแม้เพิ่งเกิดในครรภ์ก็ถือว่ามีจิตวิญญาณ การละเมิดชีวิตนี้ส่งผลต่อเวรกรรม การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตและการกระทำของตน ผู้ที่ทำแท้งโดยไม่เต็มใจ หรือเกิดจากแรงกดดันทางสังคม ความเศร้าและความรู้สึกผิดอาจรุนแรง การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญให้กับวิญญาณทารก ช่วยให้ทั้งผู้หญิงและวิญญาณสามารถปล่อยวาง และสร้างโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งต้องการความเมตตาและการช่วยเหลือ พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น การทำบุญและเจริญเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ความเข้าใจเรื่องเวรกรรมและวิญญาณ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ควรทำด้วยความเข้าใจและความรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง เวรกรรมจากการทำแท้งไม่ได้หายไปเพียงเพราะเวลา การสำนึกผิดและตั้งใจชดใช้ คือหนทางสำคัญในการบรรเทาผลกรรม การช่วยวิญญาณทารกด้วยการทำบุญและเจริญเมตตา ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง คือส่วนหนึ่งของลดผลกรรม ทุกชีวิตมีค่าแม้จะยังไม่เกิด การเคารพชีวิตและเข้าใจเวรกรรม ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง เวรกรรมจากการทำแท้งไม่ได้หายไปเพียงเพราะเวลา การสำนึกผิดและตั้งใจชดใช้ คือหนทางสำคัญในการบรรเทาผลกรรม การช่วยวิญญาณทารกด้วยการทำบุญและเจริญเมตตา ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง คือส่วนหนึ่งของลดผลกรรม การทำทุกชีวิตมีค่า แม้จะยังไม่เกิด การเคารพชีวิตและเข้าใจเวรกรรม ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญ การสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา การให้ทาน และการทำความดี เป็นหนทางที่ช่วยให้วิญญาณทารกสงบ และสามารถไปเกิดใหม่ การให้ความรักและเมตตาต่อชีวิตทุกชีวิต เป็นสิ่งที่ช่วยลดเวรกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การเรียนรู้จากการกระทำและตั้งใจชดใช้ เป็นหนทางสำคัญในการเติบโตทางธรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ควรสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี การช่วยวิญญาณทารกด้วยการสวดมนต์และทำบุญ เป็นการสร้างโอกาสให้วิญญาณไปเกิดใหม่ และช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และเติบโต การตระหนักถึงผลของการกระทำคือการสร้างความเข้าใจและรับผิดชอบ การให้ความรัก ความเมตตา และการทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำมีความสงบในจิตใจ การสวดมนต์ การทำบุญ และการเจริญเมตตา เป็นวิธีที่ช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ และให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ทุกชีวิตมีค่า การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ควรทำด้วยความเข้าใจและรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การเรียนรู้จากการกระทำเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจและเติบโตทางธรรม วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งอาจอยู่ในสับสนและเศร้าโศก แต่ไม่ใช่ที่น่ากลัว การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญ ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง การตระหนักถึงเวรกรรมและวิญญาณ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ควรทำด้วยความเข้าใจและรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง
การเข้าใจเรื่องเวรกรรมและวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้ง เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต การทำแท้งไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แม้ว่าชีวิตนั้นยังอยู่ในครรภ์แต่ก็มีจิตวิญญาณที่ต้องการเรียนรู้และเติบโต การตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความรับผิดชอบ และคุณค่าของชีวิต วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งไม่ได้สูญหายไปทันที พวกเขายังคงอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและสับสน การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญให้ ช่วยให้วิญญาณมีโอกาสปล่อยวางและไปเกิดใหม่ การทำความดีและเจริญเมตตาต่อชีวิตอื่น ๆ เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้ทั้งวิญญาณ และผู้กระทำสามารถเรียนรู้และเติบโต ผู้ที่ทำแท้งอาจรู้สึกเศร้าและมีความรู้สึกผิด การสำนึกผิดและตั้งใจชดใช้ด้วยการทำความดีเป็นสิ่งสำคัญ การอุทิศบุญให้กับวิญญาณทารกไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบใจ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำมีโอกาสเรียนรู้ความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของชีวิต การทำบุญและเจริญเมตตาช่วยให้วิญญาณสงบและสามารถไปเกิดใหม่ หลายคนสงสัยว่าถ้าการทำแท้งเกิดจากเหตุจำเป็น เช่น ปัญหาสุขภาพของมารดา หรือความจำเป็นทางการแพทย์ จะยังสร้างเวรกรรมหรือไม่ คำตอบคือยังคงมีผล แต่จะเป็นเวรกรรมที่เบากว่าการเจตนาทำร้ายเต็มที่ การเจตนาเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดผลกรรม การทำแท้งโดยมีเจตนารักษาชีวิตของมารดา หรือเพื่อป้องกันความทุกข์ทรมาน อาจทำให้เวรกรรมเบาลง แต่ก็ไม่สามารถละเลยได้ วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งมักต้องการความเมตตาและการช่วยเหลือ พวกเขาไม่ได้โกรธหรือแก้แค้น การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญ เป็นวิธีที่ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และเริ่มชีวิตใหม่ได้ การตั้งใจทำความดีและเจริญเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดผลกรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ควรตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำ การสวดมนต์ การทำบุญ การเจริญสมาธิภาวนา และการให้ทาน ช่วยลดผลกรรม และช่วยให้วิญญาณไปเกิดใหม่อย่างสงบ การเรียนรู้จากการกระทำของตนเองเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตทางธรรม ความเศร้าและความรู้สึกผิดของผู้ที่ทำแท้งไม่ใช่เรื่องผิด ธรรมชาติของจิตคือการสะท้อนผลกรรม การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดีเพื่อชดเชยผลกรรม เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยลดทุกข์และบรรเทาผลกรรม การอุทิศบุญให้กับวิญญาณทารกอย่างช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้ความรับผิดชอบ และเห็นคุณค่าของชีวิต การเข้าใจเรื่องเวรกรรมและวิญญาณ ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต การตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตในครรภ์ควรทำด้วยความเข้าใจและความรับผิดชอบ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรมและสร้างโอกาสใหม่ให้กับวิญญาณ การเรียนรู้จากการกระทำที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้กระทำเติบโตและปรับปรุงตนเอง วิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งอาจอยู่ในสภาพที่สับสนและเศร้าโศก แต่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว
การสวดมนต์และทำบุญอุทิศผลบุญ ช่วยให้พวกเขาสามารถไปเกิดใหม่ และมีชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ การสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี ไม่เพียงช่วยวิญญาณ แต่ยังช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ทุกชีวิตมีค่า แม้จะยังไม่เกิด การเคารพชีวิตและเข้าใจเวรกรรม ช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำ การทำบุญและเจริญเมตตาต่อวิญญาณ ช่วยลดผลกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การตระหนักถึงความสำคัญของชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญ การสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา การให้ทาน และการทำความดี เป็นหนทางที่ช่วยให้วิญญาณทารกสงบ และสามารถไปเกิดใหม่ การให้ความรักและเมตตาต่อชีวิตทุกชีวิต เป็นสิ่งที่ช่วยลดเวรกรรม และสร้างความสงบในจิตใจของผู้กระทำ การเรียนรู้จากการกระทำและตั้งใจชดใช้ เป็นหนทางสำคัญในการเติบโตทางธรรม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งควรสำนึกผิดและตั้งใจทำความดี การช่วยวิญญาณทารกด้วยการสวดมนต์และทำบุญ เป็นการสร้างโอกาสให้วิญญาณไปเกิดใหม่ และช่วยให้ผู้กระทำเรียนรู้และเติบโต การตระหนักถึงผลของการกระทำคือการสร้างความเข้าใจและความรับผิดชอบ สุดท้าย การทำแท้งและผลกรรมจากการกระทำนั้น เป็นเรื่องที่ทุกคนควรตระหนัก การสำนึกผิด การตั้งใจชดใช้ และการทำความดี เป็นหนทางที่จะช่วยลดทุกข์ทั้งของผู้กระทำและวิญญาณ การเจริญเมตตาและทำบุญอุทิศผลบุญ เป็นสิ่งที่ช่วยให้วิญญาณสามารถไปเกิดใหม่ และช่วยให้ผู้กระทำมีความสงบและเติบโตทางธรรม ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องกรรมไม่เคยโกหก หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ